หายอดฮิตของแอป Messenger ใน Android 11 มี 2 แบบ แบบที่ 1 แชทไม่เด้ง แบบที่ 2 เด้งแบบน่าเกลียดเป็นสี่เหลี่ยม หรือแบบนี้ก็สี่เหลี่ยมน่าเกลียดทั้งคู่ อยากจะกลับไปใช้bubble เป็นวงกลมเหมือนเดิมทำยังไงดี คลิปนี้มีคำตอบครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมใช้ MIUI 12.6 นะครับ เป็น Android 11 นะครับ เมนูก็ให้เพื่อนๆเทียบเคียงดูแล้วครับ วิธีการขั้นแรกนะครับ ให้เราลบแอป Messenger นะครับ ที่อยู่ในมือถือ Android 11 เราออกไปก่อนนะครับจะลบโดยกดค้างที่ตัวแอปเลือกข้อมูลแอปนะครับ หรือกดที่ตัวถอนการติดตั้งตรงนี้ หรือใครกดค้างแบบผมไม่ได้ ให้เข้ามาที่ Play Store กดค้นหาแอป Facebook Messenger นะครับ กดเข้ามานะครับ มีคำสั่งถอนการติดตั้งเหมือนกันนะครับ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ หลักๆเลยให้ถอนการติดตั้งก่อน เราจะไปใช้ตัวแอปพลิเคชันที่เป็นไฟล์ APK นะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้นะฮะตัวนี้ปลอดภัยนะครับ จากใน APK Mirror นะครับ เวอร์ชันตามนี้เลยนะครับ ผมแปะอยู่ใต้คลิปวิดีโอให้เพื่อนเข้ามาที่หน้านี้นะครับ คลิกลิงก์จากใต้คลิปวิดีโอผมก็ได้นะฮะเข้ามาแล้วเลื่อนหาปุ่มสีน้ำเงินดาวน์โหลด APK นะฮะเราจะติดตั้งเป็นไฟล์ APK ไปนะครับตรงนี้เขาก็จะดาวน์โหลดนะครับ ให้เรากดดาวน์โหลด ดาวน์โหลดเสร็จกดตกลงนะครับกดเปิดเพื่อทำการติดตั้ง ใครกดไม่ทันก็เข้าไปในโฟลเดอร์ของ Android มันจะอยู่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับ โอเค แล้วกดอนุญาตไปนะครับ เพื่อให้ทำการติดตั้งไฟล์แบบ APK กด Setup หรือ Install ไปนะครับ รอจนกระทั่งแอปทำการติดตั้งเสร็จนะครับ เสร็จแล้วกด Open เพื่อเปิดเข้าตัวบัญชีแอป Messenger ที่เราต้องการใช้งานในแชท กดดำเนินการต่อในบัญชีที่เราต้องการ เมื่อเข้ามาแล้วให้คลิกมุมซ้ายบนจะเป็นเมนูแบบนี้ให้เลื่อนหาคำสั่งที่เขียนว่า Chat Head นะครับ สวิตช์มันปิดอยู่ให้เรากดเปิดนะครับเขาจะบอกว่าให้ไปกดที่การตั้งค่า เราอาจจะพบว่ากดแล้วเนี่ยมันก็จะพาไปนะฮะให้ไปแสดงทับตัวแอปอื่น ให้เราเลื่อนหาตัวแอป Messenger นะครับ ตรงนี้เมนูให้เทียบเคียงดูนะครับ กับ Android ยี่ห้ออื่นนะก็คำสั่งอาจจะไม่เหมือนกันแต่ให้เทียบเคียงเมนูดูให้เปิด Overlay นะครับ เปิดตัวแสดงทับแอปอื่นแบบนี้นะครับ ส่วนใครที่ใช้ MIUI เหมือนผมให้ไปเซตพิเศษด้วยนะครับ ก็คือให้เราเข้ามา ที่ตัวการอนุญาตของตัวแอปนะครับ กดค้างนะครับ กดข้อมูลแอปนะครับ เพื่อ ปรับแต่งเรื่องการประหยัดแบตและเริ่มอัตโนมัติให้ทำงาน ให้ดูว่าเริ่มอัตโนมัติ ต้องเปิดสวิตช์ไว้นะครับ การอนุญาตนะครับ เลื่อนดูว่ามีอันไหนที่ไม่อนุญาตไหมนะครับ โดยเฉพาะอันที่เป็น พวกปุ่มลัดหน้าจอหลักนะครับ ให้กดอนุญาตให้หมดนะครับ อนุญาตนะฮะตรงนี้ต้องเขียวให้หมดนะครับ เพื่อไม่ให้มีปัญหาในการรับแจ้งเตือนต่างๆนะครับ ตรงนี้นะครับก็ ให้อนุญาตให้หมดนะครับ การแจ้งเตือนนะครับ มาดูเป็นใช่กดเข้าไปอีกด้วยนะครับ ข้างในจะต้องเปิดสวิตช์ให้ครบทุกอันนะครับ จะได้ไม่มีปัญหาแล้วอันที่สำคัญที่สุดของคนที่ใช้ Android หรือ MIUI นะฮะก็คือเรื่องของการ ประหยัดแบตเตอรี่นะครับ ให้แตะเข้ามานะครับ แล้วเลือกเป็น ไม่จำกัดนะครับ Android ยี่ห้ออื่นก็ ปรับเทียบดูนะครับทำยังไงก็ได้นะครับ ให้มันกินแบตเยอะที่สุดนะครับ เพื่อไม่มีปัญหาเรื่องการรับแจ้งเตือน เมื่อปรับ แบบนี้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาลอง ทดสอบดูนะครับ ผมจะลองทดสอบดูนะครับ เห็นไหมครับ เป็น bubble เป็นวงกลมแบบเดิมแล้วนะฮะเป็นแบบที่เราคุ้นเคยแล้วนะฮะแล้วก็สิ่งหนึ่งที่สำคัญนะครับ เนื่องจากเราใช้เวอร์ชั่นเก่านะครับ เพราะฉะนั้นให้ไปปิดการอัปเดตแอปด้วยนะฮะให้เข้ามาที่ Play Store นะครับ แล้วก็ค้นหาแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Facebook Messenger นะครับ กดเข้ามานะครับ ดูในจุด 3 จุดมุมบน ขวาของจอนะฮะเราแตะมานะครับ ตรงเนี้ยตอนแรกอ่ะมันจะติ๊กไว้นะครับ ให้เราเอาเครื่องหมายถูกออกจากเปิดใช้อัปเดตอัตโนมัตินะครับ เพื่อเป็นการห้ามมือถือ Android ทำการอัปเดตเวอร์ชันมันนะครับ ห้ามอัปเดตนะครับ เพราะว่าถ้าอัปเดตไปนะครับ ก็เดี๋ยวจะกลายเป็นแบบเดิมนะครับ ก็ ต้องใช้เวอร์ชันนี้ชั่วคราวไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมาลองทดสอบฟังก์ชันอื่นๆกันดูนะครับว่า แอปพลิเคชันเนี่ยมีบั๊กอะไรบ้างไหมนะครับเดี๋ยวผมลอง ดูนะครับ ลองส่งอันนี้ไปก่อนนะครับ นี้ส่งได้นะครับ ลองพิมพ์ข้อความนะครับ ส่งข้อความได้ ลองส่งเป็น ไฟล์วิดีโอดูนะครับ เดี๋ยวกำลังอัปโหลด ลองดูนะฮะ
ทดสอบการอัดหน้าจอด้วยแอปพลิเคชัน AZ Screen Recorder
ส่งวิดีโอได้ เดี๋ยวลองส่งเป็น ภาพนิ่งบ้างนะครับ ภาพนิ่งส่งไม่ได้นะครับ อันนี้เป็นปกติของ วิธีแก้โดยตัวนี้นะครับ ก็ลองดูกันนะครับ ถ้าเราได้ความสะดวกแต่เรา ไม่จำเป็นจะต้องใช้การส่งรูปนะครับ ก็ ใช้วิธีนี้ได้ แต่ถ้าใครต้องส่งรูปบ่อยๆ ก็อาจจะต้องทนใช้สี่เหลี่ยม นะครับ แล้วก็รอพวก ตัวยี่ห้อมือถือนะครับ มี UI ของเรานะครับ หรือโทรศัพท์ Android ยี่ห้ออื่นทำการอัปเดตระบบ Android 11 นะครับ ให้รองรับ แชทเฮด แบบเดิมนะครับ หรือรอทาง Facebook อัปเดตโปรแกรมตัวใหม่เพื่อให้เราคุ้นเคยในการใช้งานนะฮะก็ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ